อาร์เซนอล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมขยายสัญญาและเพิ่มค่าแรงให้มิเกล อาร์เตต้า อาร์เซนอลรองแชมป์พรีเมียร์ลีก เตรียมขยายสัญญาให้กับมิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมชาวสแปนิชโดยยินดีเพิ่มค่าแรงให้เขาสูงขึ้นอีก ติดอันดับต้นๆของกุนซือในลีกอังกฤษ แม้ว่าสโมสรจะไม่มีแชมป์ติดมือเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้า พลาดหวังกับการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นปีที่สองติดต่อกัน โดยถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ปาดหน้าเข้าวินอีกตามเคย อย่างไรก็ตาม ซีซั่นที่ผ่านมาทั้งสองทีมต้องลุ้นแย่งโทรฟี่กันจนถึงนัดสุดท้าย ถึงขณะนี้ อาร์เตต้าเหลือสัญญากับทีมปืนใหญ่ อีกแค่ปีเดียวเท่านั้น แต่ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เดลี่เมลเผยว่า สโมสรแห่งกรุงลอนดอนพร้อมจับเขาต่อสัญญาระยะยาว และยินดีเพิ่มค่าแรงให้ติดอันดับต้นๆของนายใหญ่ในพรีเมียร์ลีกด้วย ปัจจุบัน เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ค่าแรงสูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกปีละ ยี่สิบ ล้านปอนด์ ราว เก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท ขณะที่อาร์เตต้าจะได้ค่าแรงเพิ่มเป็นจำนวนที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันสักเท่าไหร่ โดยถึงขณะนี้เขาได้ค่าแรงจากทีมปืนใหญ่ปีละ เก้า ล้านปอนด์ ราว สี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท เดลี่เมลเสริมว่า อาร์เซนอลยังไม่ได้เจรจากับกุนซือวัย สี่สิบสอง ปีอย่างเป็นทางการ แต่ทั้งสองฝ่ายจะถกกันทันทีที่เอดู ผู้อำนวยการกีฬากลับมาจากการพักร้อน การตัดสินใจขยายสัญญาและเพิ่มค่าแรงให้อาร์เตต้า เป็นการแสดงความเชื่อมั่นในความสามารถของเขาในการพาทีมกลับสู่ความสำเร็จ และยืนยันว่าเขายังคงเป็นส่วนสำคัญของแผนการระยะยาวของสโมสร